ท่านนายกเนี่ย จะทราบไหม ว่าการที่ท่านนายกไม่ได้ไปเยี่ยมบิดาเนี่ย มันทำให้พ่อของท่านเนี่ยเหงา เหงา เหงาถึงขนาดที่นำไปสู่การละเมิดกฎหมาย นั่นคือการให้บุคคลนอกลิสต์รายชื่อเข้าเยี่ยมบิดาของท่าน พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน เล่าผ่านรายการข่าวของคุณอาร์ตเอกรัฐ ว่าได้เข้าพบบิดาของท่านนายกถึงหอชั้น 14 ตั้งแต่ช่วงก่อนปีใหม่ 2567 พูดคุยกันนานถึง2 ชั่วโมง
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ
คน
ขอประท้วงค่ะ
ครับ
ท่านประธานคะดิฉันทันตแพทย์หญิงศรียดาปาริมาพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะคะ ขอประท้วงผู้อภิปรายนะคะในข้อที่69นะคะ ท่านใช้วนเวียนนะคะฟุ่มเฟือยและที่สำคัญสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยท่านนายกยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ ขอให้ท่าน ประธานช่วยวินิจฉัยด้วยนะคะให้อภิปรายอยู่ในญัตติค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็อย่างที่วินิจฉัยไปนะครับ ท่านก็กำลังเชื่อมโยงอยู่แต่ว่าท่านอาจจะเชื่อมโยงไกลไปสักนิดนึงนะครับ ก็เอาเนื้อหาสาระฮะ
ครับ ผมยืนยันกับท่านประธานครับว่าเรื่องที่ผมกำลังอภิปรายเป็นเรื่องซื่อสัตย์สุจริต
สรุปเลยครับ ครับ
เป็นที่ประจักษ์ครับท่านประธานถ้า
ครับผมวินิจฉัยไปแล้วครับเอาเลยครับ
กับ ยืนยันขอบคุณครับท่านประธานครับ ซึ่งปรากฏว่าคุยกันนานไหมฮะคุยกันนานถึง2 ชั่วโมง คนป่วยแบบไหนฮะ ที่สามารถคุย กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานได้นานถึง2 ชั่วโมง หรือกรณีของท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ฮะ